สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ride Like Flying นะครับ วันนี้เรา จะไปออกทริปกันนะครับ จะไปที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ที่ หมู่บ้านอีต่องนะครับ อำเภอทองผาภูมินะครับ ก็เดี๋ยวมาดู การเดินทางของเราจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่แถวแถวจังหวัดนครปฐมแล้วนะครับ ก็ ประมาณแปดโมงครับตอนนี้ ข้ามสะพานแยกบ้านโป่งมาแล้วนะครับ ผ่านสะพานข้ามแยกแสงชูโตมาแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดกาญจนบุรี อันนี้เหมือนจะเป็นทางเข้าของร้านรักษ์คันนานะครับ ก็ เข้ามาในซอยซอกแซกนิดหน่อย นี่ครับข้างหน้าก็คือวัดถ้ำเสือนะครับ อยู่บนเนินเขาครับ น่าจะเป็นตรงนี้แหละครับ ร้านรักคันนา ก็มีคนพอสมควรนะ
ตอนนี้อยู่ที่ร้านรักคันนานะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวห้อยขาหลังวัดถ้ำเสือนะครับ ก็บรรยากาศดีมากทีเดียว ลมพัดเย็นสบายครับ อันนี้เป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวที่สั่งนะครับ คือเส้นเล็กต้มยำไข่ครับ พิเศษครับสำหรับชามนี้ ห้าสิบบาทครับผม อันนี้เป็นบรรยากาศของบริเวณโดยรอบ ร้านรักคันนานะครับ ก็เป็นคันนาครับสมชื่อ
นี้เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวที่ร้านรักคันนา เรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวจะไป จุดหมายถัดไปคือบารมี Tea and Taste ครับ เป็นร้านกาแฟที่จะเห็นวิวของ รถไฟสาย สายมรณะนะครับผม ข้างหน้านี้ รู้สึกว่าจะเป็น ทีมงานจากช่องถูไถ biker นะครับ มีฟอร์ซ่าสามร้อยนะครับ คันคันคันตรงกลางแล้วกันนะครับ แล้วก็มี เอ็น แม็ก นะครับ คันหลัง แต่เขาน่าจะตรงไปปิล็อกกันนะครับ ส่วนเราเนี่ยจะแวะไปคาเฟ่ ที่ในในตัวเมืองกาญนี้ก่อนนะครับ บารมี Tea and Taste ครับ ครับเราเลี้ยวขวานะครับ ตามป้ายอำเภอด่านมะขามเตี้ย เหมือนจะเป็นสุสานนะครับของทหารฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่สองครับ เนี่ยครับตามป้ายร้านบารมี Tea and Taste เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ เรียกว่าจุดชมวิววัด ถ้ำเขาปูนนะครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศร้านบารมี Tea and Taste นะครับ คนเยอะทีเดียวครับวันเสาร์อย่างนี้ มีเค้กหลายอย่างเลย อันนี้จะเป็นทางรถไฟนะครับ ที่สามารถมา ชมรถไฟรวมถึงถ่ายรูปกับรถไฟก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ช่วงสายอย่างนี้ แดดร้อนมาก ถ้าเป็นตอนเย็นน่าจะเหมาะครับ แล้วก็วิวของร้านนะครับ จะเห็นเป็นวิวโค้งแม่น้ำ ผมไม่แน่ใจแม่น้ำแควใหญ่หรือเปล่านะ ครับ ก็บรรยากาศดีทีเดียว เสียงเพลงอาจจะตืดนิดนึงนะครับ
หลังจากแวะที่บารมี Tea and Taste แล้วนะครับ เราก็จะมุ่งตรงไปยังเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ ซึ่งจะอยู่ระหว่างทางที่เราจะไป บ้านอีต่องนั่นเองนะครับ ว่าจะไปดู จุดชมวิวที่สันเขื่อน นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่หมู่บ้านอีต่องครับ ก็เดี๋ยวบรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันครับ เหมือนจะ มีฝนเล็กน้อยนะครับ ก็หวังว่าจะไม่ตกหนักไป มากกว่านี้ ทางซ้ายนี่ก็คือเลี้ยวไปถ้ำกระแสนะครับ ที่เป็นเส้นทางรถไฟสายมรณะครับ เป็นจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกที่หนึ่งของกาญจนบุรีนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำตกไซโยกนะครับ น้ำตกไซโยกน้อยนะครับ ก็ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยว ยอดนิยมเลยทีเดียว วันนี้รถเยอะมากนะครับ เหมือนจะได้กลิ่นฝน โอ้ตอนนี้ไฟเตือนน้ำมันขึ้นแล้วนะครับ วิ่งมาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกิโล ต้องมองหาปั๊มแล้วล่ะ มีปตท.อยู่ใกล้ๆ โอเค เดี๋ยวรอดูกันครับว่า เป็นไงบ้าง ก็ถือว่าใช้อ้างอิงได้เลยนะ ก็คือถังหนึ่งเนี่ยวิ่งมาประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกิโลครับ เฉลี่ย เอ่อ ยี่สิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ วัดตามหน้าไมล์ ลุ้นเหมือนกันนะเนี่ย อืม ข้างหน้าครับ เมฆแตะยอดเขาเลย จุดพักรถ สองร้อย เมตร โอเค เจอปั๊มแล้วครับ ค่อยเรื่องชั่ว หลังจากแวะเติมน้ำมันเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้เราพร้อมเดินทางกันต่อแล้ว มีน้ำมันเต็มถังนะครับ ก็ เพียงพอนะครับสำหรับการเข้าไป ถึงบ้านอีต่องแล้วก็กลับออกมานะครับ สบายๆ ตอนนี้ไม่ต้องลุ้นน้ำมันแต่ว่าก็มาลุ้นฝนแทนครับ นั่นนั่นน่าจะตกแล้วล่ะ <laughs> เธอว่าหมอกหรือฝน โห ยังไม่ค่อยเปียกใช่ไหม อืม เดี๋ยวลองสังสังเกตรถที่มา
นี่ก็เป็นบรรยากาศของบ้านอีต่องนะครับ มาในวันฝนตกก็หมอกจะเยอะแบบนี้เลยนะครับ หมอกหนามาก ดูช่องทางมิตรภาพแป๊บ คือมันเป็นช่องที่แบบเดินข้ามไปพม่าได้ไง ตรงไปเนาะ โอเคตรงไปก่อน หมอกเยอะเหมือนเดิม เอ้ยหรือควัน ควันนี่หว่า โทษนะครับ ช่องทางมิตรภาพเขาปิดเหรอครับ
ใช่ครับปิดครับ
อ๋อ
จริงมันไปอีกนะครับแต่เขาปิดตั้งแต่ตรงนี้ไอ้ไอ้เนินชักธงอะไรก็ไปทางนี้ครับ
โอเค อ๋อ ขอบคุณครับ กลับรถ มาให้ดูกันนะครับ บรรยากาศของเนินเนินช้างศึกวันฝนตกครับ ก็ ทางขึ้นปิดด้วยนะครับ แล้วก็ รอบๆก็ไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่า เป็นหมอกปกคลุมไปทั้งหมดนะครับ มันก็ไม่ไกลนะแต่จริงๆมาแล้วก็จะได้รู้ไงเป็นไง กลับมาถึงกรุงเทพโดยสวัสดิภาพนะครับ ถึงแม้ว่าจะเปียกฝนมาตลอดทางเลยในขากลับนะครับ ก็ถ้าถูกใจครับฝากไลค์แชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ